มะนาวทูลเกล้า ลิดใบออก ทำต้นให้โปร่งๆ เพื่อที่จะได้ออกดอกจ้ะ ลิดใบออกนะจ๊ะ ก็จะมีดอกขึ้นมา ดอกกำลังออกเยอะเลยนะ นี่ นี่ ลูกเบลเริ่มเบล่า ลูกเบลอเบล่านะจ๊ะ นี่น้ำเยอะ เริ่มเบล่า น้ำเยอะ ว้าว ดอกทั้งนั้น เดี๋ยวจะลองเอาปุ๋ยสูตร 15 15 15 มาใส่ เพราะว่า 1 ปีแล้วยังไม่ได้โดนปุ๋ยเลย ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำซาวข้าว น้ำแกง น้ำล้างปลา ส้มตำกินเหลือๆ ก็จะมาเทใส่ไว้ เป็นปุ๋ยจ้ะ เป็นปุ๋ย ยังไม่ได้สารเคมีนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องเอามาใส่ให้บ้างและ บำรุงสักหน่อย นี่ ลิดใบออก ต้นก็จะโปร่งๆ บางๆ นะจ๊ะ ฝรั่งจิมจู มะนาวทูลเกล้า ฝรั่งจิมจู ติดลูกแล้วหนึ่ง จะรอดู มีสามต้นนะจ๊ะ อันนี้ก็ออกดอกนะจ๊ะ หนึ่งต้น แต่มีสองยอดนะจ๊ะ หนึ่งต้นมีสองยอด หนึ่งต้นมีสองยอด ออกดอกด้วย เห็นไหมคะ นี่ หนึ่งต้นมีสองยอด สุดยอดไปเลย